ตอบคำถามนี้นะคะ พี่อ้อมกรดไหลย้อนอาการอะไรที่เป็นแล้วทรมานที่สุด คือคำถามนี้ตอบยากมากๆเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวอ้อมจะเล่าให้ฟัง อาการที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยที่ชัดๆตอนแรกๆของอ้อมก็คือแสบร้อนกลางอกนะคะ แล้วก็แสบร้อนบริเวณลิ้นปี่ อันนี้เนี่ยเป็นอาการเริ่มต้น กินยาลดกรดนะ มันจะหายเป็นช่วงๆ แต่มันช่วยได้จริงนะไอยาลดกรด แต่อาการแน่นหน้าอก เจ็บคอ เสียงแหบ ไอเรื้อรังนี่คือทรมานมากๆ เพราะว่ามันทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยลำบากเลยนะคะ คิดดูสิว่าเราทำงานไปเราก็ไอไปอะรู้สึกแบบเหมือนคนแบบปอดไม่ค่อยดีเลยอะแต่ว่าอ้อมอะไปเอ็กซเรย์ปอดก็ปกตินะคะ เสียงแหบขนาดที่ว่าอ้อมเป็นคนที่ชอบร้องเพลง แต่ก่อนเนี่ยอ้อมไลฟ์สดร้องเพลงนะ อ้อมต้องงดเลยค่ะ เพราะว่าเสียงไม่มี เวลาพูดเนี่ยเหมือนกับเสียงอะมันไม่มีออกมาค่ะ แล้วถ้าทรมานแบบจิตตกเลยนะคะ ก็คือว่าจะมีอาการเหมือนคนแบบเป็นโรคหัวใจ แสบร้อนท้อง ท้องนี่ป่อง ท้องนี่อืดเลยค่ะ กลืนน้ำไม่ลง แล้วตอนนั้นคือน้าอ้อมเนี่ยก็เป็นมะเร็ง อาการคล้ายๆกันเลยค่ะ อ้อมก็คิดเลยว่าอ้อมเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า หรือว่าเป็นมะเร็งไหม เพราะว่าอยู่ดีๆเรากลืนน้ำอ่ะ กลืนลำบาก กลืนไม่ลง คือมันกลืนยากมากๆเลยนะคะทุกคน ท้องนี่ก็ป่องเหมือนคนท้องอ่ะ คือเดินไปรู้สึกเหมือนมันมีอะไรแบบตุยๆตรงหน้าท้องของเรา นอนก็นอนลำบาก เพราะว่าลมเนี่ยในแก๊สนะคะ คือมีแก๊สอยู่ในท้องเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้ว จากการที่เราเนี่ยเป็นแผลในกระเพาะอาหาร แล้วเราไม่รู้ใช่ไหม กระเพาะเนี่ยย่อยไม่ดี เกิดกรดเกิดแก๊สดันขึ้นมานะคะ เวลาที่แก๊สมันดันมันก็ดันขึ้นด้านบนนะ มันก็จะมาที่กล้ามเนื้อตึงคอบ่าไหล่เหมือนคนเป็นออฟฟิศซินโดรม แล้วอ้อมเป็นหมอนรองกระดูกด้วยไงคะ ยิ่งหนักเลยคราวนี้คือปวดนอนไม่ได้เลยค่ะ และอาการสุดท้ายกินแล้วอาเจียนถ่ายนะคะ ถ่ายดำ เพราะว่ามันมีเลือดอยู่ข้างในกระเพาะเราออกมานิดๆหน่อยๆ ทำให้มีแบบความแบบซีดจางนะคะ บ้านหมุนโคลงเคง เหนื่อยง่าย อ้อมไม่รู้ว่าอาการไหนทรมานกว่ากัน แต่บอกเลยว่าทรมานทุกช่วงค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้ระบบล่มสำหรับอ้อมเลยนะ ก็คือว่าความเครียดค่ะ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บทางกายนะคะ ความกังวลต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเกิดความเครียดหนักมาก พอเครียดหนักมากปุ๊บ ร่างกายก็หลั่งสารที่มันเป็นสารความเครียด กระเพาะก็ย่อยไม่ได้ ทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับ ท้องก็อืด วนลูปอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด จนสุดท้ายก็ตัดสินใจ ไม่สามารถกินซื้อยากินเองได้แล้ว ก็ต้องไปหาคุณหมอค่ะ ถึงได้เริ่มการรักษาที่ถูกต้อง เอาว่าขนาดรักษาหายแล้วนะคะ ก็ต้องฟื้นฟูร่างกายเป็นปี อ้อมรู้สึกเลยว่าตับปอดนะคะแล้วก็ไตเนี่ยของเราเนี่ยน่าจะทำงานไม่ค่อยดีค่ะ มันไม่ได้เกิดจากการกินยาลดกรดอย่างเดียวนะ แต่มันเกิดจากอาหารการกินหรือสารอาหารต่างๆ หรือว่าการย่อยไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้ระบบภายในรวน จะเห็นว่าหลังจากที่นะคะ การย่อยของอ้อมดีขึ้นเนี่ยแล้วก็กรดไหลย้อนดีขึ้นปุ๊บเนี่ยอ้อมก็สรรหาพวกวิตามินอาหารเสริมกินค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าตอนที่เป็นน่ะคือตอนนั้นนะคะ เราอ่ะไม่กล้ากินอะไรหรอก เอาจริงๆ ถ้ามีคนถามว่าเออแบบอยากกินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ย กินไม่ได้ขัดใจอ่ะอ้อมบอกเลยว่าแปลว่าอาการของเราเนี่ยยังไม่หนักเท่าไหร่ เพราะถ้าเป็นอาการที่หนักแบบตอนที่อ้อมเป็นนะ เราจะไม่สนใจเรื่องการกินเลยค่ะ ตอนนั้นน่ะสนใจแค่ว่าคือทำยังไงให้อาการอืดแน่นท้องแบบหรือว่าอาการต่างๆของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ กินข้าวต้มกับน้ำเนี่ยอ้อมก็ยอมนะ แบบกินไข่แบบไข่ขาวนะคะ แล้วก็กินผักต้มอย่างเดียวเป็นเดือนอ้อมก็ทำนะ หาทั้งหมอแพทย์แผนไทยนะคะ แพทย์แผนจีน แล้วก็ยาแผนโบราณ ต้องฟื้นฟูร่างกายตัวเองอยู่นานค่ะ แต่อ้อมบอกเลยนะ คือจากประสบการณ์ส่วนตัวของอ้อมเลยนะคะทุกคน ยาเนี่ยรักษาเราได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาหารก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ สิ่งที่จำเป็นของเราเลยคืออารมณ์ค่ะ อ้อมบอกเลยว่าสำหรับอ้อมเนี่ย คือการจัดการอารมณ์ของอ้อมนี่คือสำคัญ สำคัญที่สุด ไม่รู้คนอื่นพูดยังไงนะ แต่อ้อมเนี่ยคือสำคัญมาก คือแต่ก่อนเนี่ยอ้อมอ่ะไม่ค่อยสนใจใช่ไหม อาหารการกินอ่ะก็ปรับมาแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าทำยังไงมันก็ไม่ดีขึ้น กินยาก็ไม่หาย บางครั้งก็ไปเถียงกับคุณหมอเลยนะ ว่าเออทำไมกินไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่พออ้อมมารู้สึกนะว่าเฮ้ยมันจริงๆมันเกิดจากการที่เราเนี่ยเครียดจนเกินไป แล้วก็จัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้นี่แหละ ก็เลยทำให้เราเนี่ยต่อต้านทุกอย่างเลย คือแบบไปเสพแต่แบบโรคร้ายเนาะ นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ สุดท้ายอ้อมเปลี่ยนเป็น รับรู้นะคะ ก็คือเข้าใจว่าโอเคตอนนี้ร่างกายมันเจ็บ มันอืด มันแน่น มันทรมานนะ อ้อมก็รับรู้มันไว้ จากนั้นอ้อมก็พยายามบอกตัวเองเลยว่าเช้านี้นะคะ อ่า ขอบคุณนะร่างกายของเรานะ ที่แบบเอออยู่กับเรามาขนาดนี้นะคะ ขอบคุณร่างกายไปเรื่อยๆ แล้วอ้อมก็ปรับนะคะ ทัศนคติใหม่ก็คือบอกว่า เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเป็นได้มันก็หายได้นะคะ แล้วอ้อมก็เชื่อด้วยว่ามันเป็นได้ก็หายได้ เพราะว่าก่อนที่มันจะเป็นเนี่ยมันก็เคยปกติมาก่อน คือจริงๆ คือทุกคนอ้อมอยากให้คิดแบบนี้ค่ะ เพราะว่าทำไมรู้ไหม พอคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมว่าเราจะสรรหาทุกวิธีนะคะ ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหาย แม้กระทั่งความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารหรือว่ายาต่างๆนะคะ มันก็เกิดจากตอนที่อ้อมตัดสินใจว่าเป็นกรดไหลย้อนเป็นได้ก็หายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบนี้คืออาการไหนที่ทรมานที่สุด อืม อ้อมก็ต้องตอบว่าทุกอาการที่อ้อมเป็นมันทรมานที่สุด มีผลต่อใจแล้วก็ร่างกายของเรามากค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ย อยากจะคอมเมนต์ว่าอาการกรดไหลย้อนแบบไหนที่มันทรมานที่สุดเนี่ย ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ